ทำน้อยแต่ได้มาก ปลดล็อกความสำเร็จด้วยหลัก 80-20 เราเคยได้ยินกันมาบ่อยๆว่า ยิ่งทำงานมากยิ่งได้ผลลัพธ์มาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป หลักการ 80-20 หรือปรากฏการณ์พาเรโตได้เปิดเผยความจริงที่น่าสนใจว่า ผลลัพธ์ 80% ของงานมักมาจากการลงแรงเพียง 20% ของงานทั้งหมด การทำงานน้อยแต่ได้มากจึงเป็นแนวคิดที่น่าสนใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หลักการ 80-20 คืออะไร หลักการ 80-20 หรือปรากฏการณ์พาเรโต คือ กฎที่สังเกตเห็นว่าหลายด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านธุรกิจ การเงิน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ โดยเฉพาะการนี้ ระบุว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่ 80% มักมาจากปัจจัยเพียงเล็กน้อย 20% ตัวอย่างเช่น ลูกค้า 20% อาจสร้างรายได้ให้กับธุรกิจถึง 80% หรือการใช้เวลาเพียง 20% ของกิจกรรมทั้งหมด อาจสร้างผลลัพธ์ได้ดียิ่งขึ้นถึง 80% ของเป้าหมาย ทำไมเราจึงควรทำงานน้อยแต่ได้มาก เพิ่มประสิทธิภาพ การโฟกัสไปที่งานที่สำคัญที่สุด 20% จะช่วยทำให้เราทำงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และลดเวลาที่เสียไปกับงานที่ไม่จำเป็น ลดความเครียด การทำงานน้อยลงจะช่วยลดความเครียดและความเหนื่อยล้า ทำให้เรามีพลังงานเหลือเฟือในการไปทำสิ่งที่เราชอบ รักษาความสมดุลในชีวิต การทำงานน้อยแต่ได้มากจะช่วยให้เรามีเวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง และทำกิจกรรมอื่นๆได้มากขึ้น เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ การมีเวลาพักเพิ่มมากขึ้น และทำกิจกรรมที่เราสนใจ จะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และนำไปสู่ไอเดียใหม่ๆ วิธีนำหลักการ 80-20 ไปใช้ ระบุงานที่สำคัญที่สุด ลองทำรายการสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ต้องทำทั้งหมด แล้วจัดลำดับความสำคัญของแต่ละงาน โดยให้ความสำคัญของงานส่งผลกระทบต่อเป้าหมายให้มากที่สุด โฟกัสงาน 20% ที่สำคัญที่สุด ทุ่มเทเวลาและพลังงานไปกับงาน 20% ที่สำคัญที่สุดก่อน จำกัดงานที่ไม่จำเป็น ลองถามตัวเองว่า งานไหนที่สามารถยกเลิกหรือมอบหมายให้คนอื่นทำได้บ้าง เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธงานที่ไม่สำคัญจะช่วยให้เรามีเวลาในการทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น ปฏิทินกราฟ หรือแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราจัดการเวลาและงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น สรุป หลักการ 80-20 เป็นแนวคิดที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกด้านของชีวิต การทำงานน้อยแต่ได้มาก ไม่ได้หมายความว่าเราจะขี้เกียจ แต่เป็นการทำงานอย่างฉลาด โดยการโฟกัสไปกับงานที่สำคัญที่สุด และสร้างผลลัพธ์ที่กระทบสูงสุด การนำหลักการนี้ไปใช้ อาจจะให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขเพิ่มมากขึ้น